หลวงปู่มั่น เมตตาช่วยชาวบ้านหายจากโรคฝีดาษ ปฏิปทาเครื่องดำเนินและการอบรมสั่งสอน ท่านพระอาจารย์มั่นรู้สึกว่าราบรื่นสม่ำเสมอ ไม่ค่อยมีเรื่องกระเทือนฝั่งดังที่เคยปรากฏมา ท่านไปที่ไหน ชุ่มเย็นราบเรียบในที่นั้น พระเณรมีความเคารพเลื่อมใสศรัทธา ญาติโยมพอทราบข่าวว่าท่านไปที่ไหน ต่างมีความยิ้มแย้มแจ่มใส พากันหลั่งไหลไปกราบไหว้บูชา ด้วยความเคารพเลื่อมใสอย่างฝังจิตฝังใจ ไม่มีเวลาจืดจางตลอดมา ดังชาวบ้านถ้ำที่ท่าแขก ฝั่งแม่น้ำโขงแห่งประเทศลาว ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ท่านพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสาเคยไปพัก ก่อนหน้าที่ท่านไปเล็กน้อย ชาวบ้านนั้นเกิดโรคฝีดาษกันเกือบทั้งบ้าน พอเห็นท่านไป เขาดีอกดีใจกันมากแทบตัวลอย พร้อมกันวิ่งออกมาต้อนรับ และวิงวอนขอให้ท่านเป็นที่พึ่ง ท่านก็ให้เขาพากันมารับพระไตรสรณคม คือถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะแทนถือผี เพราะแต่ก่อนเขาพากันนับถือผีกันทั้งบ้าน ท่านแนะนำวิธีปฏิบัติให้เขา เช่น ตอนเช้า ตอนเย็น เวลาจะหลับนอน ให้พากันไหว้พระสวดมนต์ก่อน และให้พากันทำวัดสวดมนต์ทุกๆเช้าเย็น เขาก็ทำตาม ส่วนท่านเองก็ทำพิธีอะไรๆ อันเป็นการภายในช่วยเขา เป็นที่น่าประหลาดและอัศจรรย์ทันตาเห็น คนที่ล้มตายกันวันละหลายๆศพเรื่อยมา เพราะโรคนั้น กลับไม่มีใครตายอีกเลย นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา แม้ที่กำลังเป็นกันอยู่ ก็กลับหายไปอย่างรวดเร็ว และไม่มีการกำเริบอีกต่อไป ราวกับปาฏิหาริย์ ชาวบ้านเกิดความอัศจรรย์ ไม่เคยเห็น และไม่คาดฝันว่าจะเป็นได้ถึงเพียงนั้น ยิ่งเกิดความเชื่อเลื่อมใสกันทั้งหมู่บ้าน ตลอดลูกหลานติดต่อสืบเนื่องกันมากระทั่งทุกวันนี้ แม้พระที่เป็นสมภารองค์ปัจจุบันประจำหมู่บ้านนั้น ก็เกิดศรัทธาเคารพเลื่อมใสท่านพระอาจารย์ทั้งสองมาก มาจนบัดนี้ พูดถึงท่านพระอาจารย์ทั้งสองทีไร ต้องยกมือไหว้ก่อน แล้วค่อยพูดเรื่องของท่านพระอาจารย์ทั้งสองต่อไป ที่เป็นทั้งนี้ก็เพราะอำนาจธรรมในใจท่าน แผ่กระจายออกไป ให้เป็นความสุขเย็นใจแก่โลก ท่านเล่าว่า ท่านแผ่เมตตาใหญ่ในรอบ 24 ชั่วโมงต่อ 3 ครั้ง คือเวลากลางวัน ตอนบ่าย ขณะนั่งภาวนา 1 ครั้ง ตอนก่อนนอน 1 ครั้ง ตอนตื่นนอน 1 ครั้ง ส่วนการเผ่เมตตาปีกย่อยประจำนิสัยนั้น มิได้นับอ่านว่าวันหนึ่งกี่สิบครั้ง ท่านแผ่เมตตาใหญ่ ท่านว่ากำหนดจิตใจให้ดำรงตัวอยู่เฉพาะ แล้วกำหนดกระแสใจให้แผ่ซ่านออกไปทั่วโลกธาตุเบื้องบน เบื้องล่าง ทั่วทุกทิศทุกทาง ไม่มีว่างเว้น ปรากฏว่าจิตในขณะนั้นมีอำนาจแผ่รัศมีและแสงสว่างออกไปทั่วพิภพ ไม่มีสิ้นสุด และไม่มีอะไรมาปิดบังได้เลย ยิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์ กี่ร้อยกี่พันดวงเป็นไหนๆ และไม่มีอะไรจะทรงแสงสว่างเสมอด้วยใจที่ได้ชำระอย่างเต็มภูมิแล้ว คุณสมบัติซึ่งแสดงออกจากจิตที่บริสุทธิ์ สิ้นเชิงแล้ว ย่อมทำให้โลกสว่าง และมีความร่มเย็นอย่างอัศจรรย์ที่บอกไม่ถูก เพราะไม่มีพิษส่งแม้น้อยเจือปนอยู่ มีแต่คุณธรรมคือความเย็นล้วนๆ ดำรงอยู่ในดวงใจ ท่านผู้มีเมตตาจิต และมีใจบริสุทธิ์สะอาดไปอยู่ณที่ใด มนุษย์เทวดาอารักษ์ย่อมเคารพเลื่อมใส ตลอดสัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่ระเวียงระวังว่าจะเป็นภัยต่อเขา เพราะจิตท่านอ่อนนิ่มไปทั้งดวง ด้วยเมตตาที่มีอยู่ประจำตลอดเวลา ไม่นิยมการสถานที่บุคคลและกำเนิดสูงต่ำ เหมือนฝนตกลงสู่พื้นพิภพ ไม่นิยมว่าสถานที่สูงต่ำประการใดฉะนั้น คราวท่านกลับมาจากอุบล ทีแรกท่านมาจำพรรษาที่บ้านหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร มีพระเณรติดตามมาศึกษาปฏิบัติด้วยเป็นจำนวนมากมาย ประชาชนหญิงชาย พากันตื่นเต้นมาก ประหนึ่งท่านผู้มีบุญมาเกิด แต่มิได้ตื่นเต้นแบบมงคลตื่นข่าว หากแต่ตื่นเต้นเพื่อละชั่วทำดี ละการนับถือผีไหว้เจ้า กราบพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์แทนเท่านั้น พอออกพรรษาแล้ว ท่านออกเที่ยวธุดงค์ไปเรื่อยๆ มาทางจังหวัดอุดรธานี ไปอำเภอหนองบัวลำพูบ้าง อำเภอบ้านผือ และจำพรรษาที่บ้านคอบ้าง ไปอำเภอท่าบ่อ จำพรรษาที่นั้น ในเขตจังหวัดหนองคายบ้าง พักอยู่สองจังหวัดนี้นานพอควร สถานที่ที่ท่านพักบำเพ็ญโดยมาก มีแต่ป่าแต่เขา หมู่บ้านก็มีอยู่ห่างๆกัน ในสมัยโน้นไม่แออัดด้วยผู้คนและบ้านเรือนเหมือนสมัยนี้ การอบรมสั่งสอนก็ง่าย ป่าก็เป็นป่าจริงๆ เต็มไปด้วยหมู่ไม้ใหญ่ๆสูง ไม่มีใครทำลาย สัตว์ป่าก็ชุกชุม พอตกกลางคืนได้ยินแต่เสียงสัตว์ชนิดต่างๆ ร้องไปตามภาษาของเขา ฟังแล้วทำให้เพลิดเพลินไปตาม ด้วยความเมตตาและสนิทสนม เพราะเสียงสัตว์ไม่ค่อยเป็นข้าศึกต่อการบำเพ็ญสมณธรรม ผิดกับเสียงมนุษย์อยู่มาก ท่านว่า ทั้งนี้อาจเป็นเพราะเราไม่เข้าใจความหมายของเสียงก็เป็นได้ ส่วนเสียงมนุษย์ไม่ว่าจะพูดสนทนากันธรรมดา ไม่ว่าจะขับรำทำเพลงกัน ไม่ว่าจะทะเลาะวิวาทกัน ไม่ว่าจะแสดงความสนุกรื่นเริงกัน เพียงแต่เริ่มแสดงออก ก็เริ่มเข้าใจความหมายไปตามทุกๆคำ และทุกๆระยะ จึงทำให้ไม่ค่อยสะดวกนัก ในเวลามีเสียงคนมากระทบ ขณะทำสมาธิภาวนา ยิ่งเป็นเสียงอิตถีสัทโธด้วยแล้ว ก็ยิ่งเพิ่มความทิ่มแทงมากขึ้น ถ้าสมาธิไม่ดีพอ มีหวังล้มละลายได้อย่างง่ายดาย แต่ต้องขออภัยจากท่านเจ้าของเสียงนี้มากๆ ที่พูดนี้มิได้มุ่งเพื่อจะตำหนิท่านผู้เป็นเจ้าของเสียงแต่อย่างใด แต่พูดไปตามความไม่เป็นท่าของนักภาวนาต่างหาก เพื่อจะได้สติฮึดสู้บ้าง พอมีทางเอาตัวรอดได้ ไม่หมอบยอมแพ้ราบอยู่ท่าเดียว ที่ท่านชอบพักอยู่ในป่าในเขา อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทำนองนี้อยู่บ้าง เพื่อหลบภัยและเพื่อบำเพ็ญคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ล่าถอย จนถึงที่สุด อันเป็นจุดหมายปลายทาง ของผู้ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำขั้นนั้น ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านชอบอยู่ในป่าในเขา ตลอดมาจนถึงวันมรณภาพ จึงได้ทำอันเป็นขวัญใจมาฝากพวกเราอย่างภูมิใจ